สวัสดีชาว eFootball 2022 ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะพามาดูตรงที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่เป็นนะครับ หลายๆ คนที่เพิ่งเล่นใหม่ยังงงอยู่นะครับนะเดี๋ยวก็คือเดี๋ยวจะพามาดู การตั้งค่าหรือว่าการ setting นะครับที่ หลายๆ คนเนี่ยชอบถามใน stream ว่าพี่ setting ยังไงตั้งค่าอะไรยังไงนะครับ มาเริ่มกันที่ตรงนี้เลยครับ Basic Control นะครับ ตรงนี้เนี่ยเอาไว้เลือกตรงนี้ฮะเนี่ย Control Type นะครับ Control Type นี่คือรูปแบบการเล่นนะครับ มันจะมี Classic มี Touch and Flick นะครับมี 2 อย่างนะTouch and Flick นี่คือแบบไม่มีปุ่มนะครับ ก็จะเล่นยากหน่อยนะครับ Advanced นะ แต่ Classic ก็จะแบบมีปุ่มนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็น Analog ทางซ้ายนะครับ ว่าจะให้มัน move หรือว่าจะให้มันอยู่กับที่ นะครับ หรือว่าจะปิดไปเลยก็ได้นะครับ นี่อันที่2นะครับเป็น directional stick type นะครับ ส่วนตัวเนี่ยแล้วแต่คนถนัดนะครับ ตรงนี้แล้วแต่คนถนัดเลยนะถ้าชอบแบบว่า fixed เนี่ยหรือว่าแบบ ฝังไว้เลยเนี่ยมันจะไม่ขยับเขยื้อนเนี่ยก็อันแรกนะครับ อันที่2คือมันจะขยับตามนิ้วเรานะครับ มันจะขยับตามนิ้วเราเลยนะ อันที่2นะแล้วก็สุดท้ายคือปิดไปเลยนะครับ ก็ลองไปเลือกใช้ดูว่าชอบอันไหนนะครับ อันที่ 3 อันนี้คือการ cursor change หรือว่าเปลี่ยนตัวบังคับนะครับ เปลี่ยนตัวบังคับ ก็จะมีแบบ manual นะครับ แบบ manual คือเปลี่ยนเอง เปลี่ยนด้วยมือกดสวิตช์เองนะครับ แล้วก็มี assisted นะครับ assisted นี่คือ การ ให้ AI มันสวิตช์ช่วยนะครับ ให้มันช่วยสวิตช์นะ ก็ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็น manual ดีกว่านะครับเราปรับเป็น manual แล้วก็เราฝึกเล่น ผมว่าสวิตช์ได้ดีกว่าแน่นอน ยังไงก็ดีกว่า assisted นะครับ คือมันจะได้ไม่มั่วนะครับ อันนี้ครับ อันสุดท้ายของโหมด basic control นะครับ อันแรกเนี่ยก็คือ movement input range นะครับ ตรงนี้เนี่ย <coughs> นะครับ มันจะเป็นแบบว่า แรงต้านอะแรงต้านของ cursor ทางซ้าย เอ้ยแรงต้านของอนาล็อกซ้ายนะครับ ว่ามันจะต้านเราเยอะแค่ไหนนะครับ อันแรกเนี่ย narrow นี่คือลื่นเลยนะครับ แบบไม่มีแรงต้านนะครับ อัน medium นี่คือต้านขึ้นมาหน่อย มันก็จะแบบ เราอาจจะเลื่อนนิดเดียว แต่อาจจะไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราใช้ narrow อะเลื่อนนิดเดียวก็ไปนะครับ ถ้า medium อย่างเงี้ย ถ้าเราปรับเป็น medium นะครับ ก็อาจจะเพิ่มแรงขึ้นหน่อย เพิ่มแรงปัดขึ้นหน่อย แล้วก็ wide เนี่ยโหแม่งใช้แรงเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ ไปหาดูว่าชอบยังไงนะครับ ก็ชอบแบบ ใช้แรงเล่นน้อย หรือว่าใช้แบบปานกลาง หรือว่าใช้แรงเล่นแบบ แรงมากอะไรเงี้ย นะครับ อันนี้คือ movement input range นะครับผม อันต่อไปอันนี้เป็น touch and flick command ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ต้องปรับเป็น touch and flick ก่อนนะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกครับนะถ้าใช้คลาสสิกนะครับอ่ะมาดูตรงนี้ครับ Classic command นะครับ defending control type ตรงนี้เนี่ย จะเป็นแบบรูปแบบของปุ่ม มันจะมีรูปแบบของปุ่มนะครับ มีรูปแบบใหม่ก็คือ standard นะครับ ที่มันเป็นรูปแบบใหม่ที่มันจะมี ปุ่ม match up แยกให้นะครับ แล้วก็ปุ่ม pressure แยกต่างหากเลยนะครับ จะ ก็สำหรับคนสำหรับสายมือใหม่ผมว่าก็ลองเล่นดูได้นะ ลองเล่นดูได้นะครับ เผื่อชอบนะครับ standard นะครับ มันมีปุ่มเกมรับแยกมาให้นะครับ แล้วก็เกมรุกก็เหมือนกันนะ แล้วก็ pressure style เนี่ย pressure style จะเป็น ปุ่มแบบเดิมเลยนะครับ แบบว่ามันจะรวม pressure match up ไว้ปุ่มเดียวกันนะครับ ก็ต้องกดเอง แล้วก็เลื่อนกดเลื่อนซ้ายนะครับ มันจะเป็น match up อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีปุ่ม dash ธรรมดาหรือว่าวิ่งธรรมดาให้นะครับ นี่คือ pressure style นะครับ อันนี้คือแล้วก็ลงมาเนี่ย button configuration นะครับอ่ะอย่างที่บอกนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับเนี่ย นะ เราสามารถที่จะปรับปุ่มได้ เราอยากเอา pass มาไว้ตรง dash ก็ได้นะครับ ก็ไปมาปรับดูได้นะครับผมแล้วก็ มีปรับเกมรับด้วยเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ มันจะมีปุ่ม pressure ตรงนี้เห็นปะเนี่ย มันจะมีปุ่ม pressure ตรงนี้นี่คือ มันจะรวมกันนะครับ ตรงนี้มันจะรวมกับ match up เลยนะ เวลาเรากดปุ๊บแล้วเราสไลด์อะไรเงี้ย มันก็จะเป็น match up ให้นะครับ นี่คือปุ่มแบบpressure style เดี๋ยวพาไปดูแบบปุ่มนี่ปุ่ม standard ปุ่ม standard นี่ standard ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมมันจะมีปุ่ม match up แยกนะครับ แล้วก็มี dash and pressure ก็แล้วแต่ชอบ แต่ว่าสำหรับผมนะ ถ้าเป็นมือใหม่นะ ถ้าเป็นคนที่เล่นใหม่จริงๆ ผมแนะนำให้ปรับเป็นแบบนี้แล้วกันนะเป็น standard นะครับ ส่วนที่แบบพอเราเล่นช่ำขึ้นมาได้นึงเนี่ย นะฮะช่ำขึ้นมานิดนึงเนี่ย ผมอยากให้ มาเล่นตรงนี้มากกว่านะครับ pressure style นะ เพราะว่าอะไร การเล่นเกมรับเนี่ย สำหรับผมแล้วเนี่ย ถ้าเรากด pressure นักเตะมันจะวิ่งแบบวิ่งไปเลยอ่ะแบบวิ่งหัวสักหัวเสียบอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจปะแล้วมันจะทำให้เสียตำแหน่งอะไรเงี้ยง่ายนะครับ แต่ว่าถ้า dash อย่างเงี้ย เราวิ่งไปเนี่ย เรากดปุ๊บปล่อย มันก็จะสามารถที่จะพลิกตัวกลับมาฟุบฟับพร้อมแบบวิ่งไปอีกทางหนึ่งเลยนะครับ นี่แหละเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะอธิบายเกมรับแบบนี้ให้ดูนะครับ ไปตรงอันนี้เลยครับผม button opacity นะครับ ตรงนี้คือความเข้มของปุ่มนะครับ ว่าจะให้เข้มเท่าไหร่ ถ้าเข้ม 100%ก็เห็นจัดชัดๆไปเลยนะครับ ถ้า 20%ก็จางนะครับ แค่นั้นแหละ มาดูตรง match screen ครับ match screen เนี่ย cursor type ตรงนี้เนี่ย นะครับ cursor type ตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นอันบนหัวนะครับ เราเลือกได้นะจะดูเป็นชื่อนักเตะหรือว่าเป็นท่าทางหรือว่าปิดไปเลยนะครับ ได้หมดนะครับ แล้วก็ next player indicator ตรงนี้นี่คือ มันจะเป็นแบบเหมือนว่า ตัวต่อไปที่มันจะสวิตช์ให้อ่ะ นะครับ นั่นแหละ ตัวต่อไปที่มันจะสวิตช์ให้ display radar display radar ตรงนี้เนี่ยคือ ไอ้ minimap นะครับ minimap นั่นแหละแค่นั้น stamina gauge ตรงนี้นี่คือไอ้แถบดูค่าแบบความเหนื่อยมันความเหนื่อยนะครับ แถบดูค่าความเหนื่อยนะครับ แล้วก็ display name opponent team คือเราจะเปิดชื่อฝั่งตรงข้ามหรือเปล่า เปิดชื่อนักเตะนะ เราจะเปิดชื่อนักเตะฝั่งตรงข้ามหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับผมก็เปิดทั้งหมดเลยนะครับนี่เลยครับปรับตามนี้เลยนะครับของผมนะนี่ โอเคครับ และนี่คือการตั้งค่านะ ถามว่าตั้งค่ายังไงให้เก่งนะครับ ผมก็พอมีอยู่นะ ตั้งค่ายังไงให้เก่ง ตั้งค่าแบบที่เราถนัด เราลองตั้งค่าแล้วเล่นดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ตรง movement input range เนี่ยผมแนะนำให้เป็น narrow เลยครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องใช้แบบ คือไม่ได้ใช้แรงเยอะในการปัดอ่ะ เออ ก็ปัดนิดเดียวมันก็ไปแล้วนะครับ เออ ผมเลยแนะนำเป็น narrow มากกว่า เนาะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ย ตรงนี้นะครับ คือถ้าอันนี้คือแล้วแต่คุณถนัดเลยนะครับ แต่ส่วนผมผมชอบ pressure style แบบเดิมนะครับ เพราะว่าผมอยากได้แบบ วิ่งธรรมดามากกว่าที่จะไปวิ่งแบบ pressure อ่ะ คือถ้าวิ่งแบบ pressure นี่บอกเลยว่ามันเหมือนการที่เราใช้บอทช่วยด้วยนะครับ เข้าใจไหมเออ มันจะเหมือนการที่เรากด pressure มันก็จะวิ่งไปด้วย แล้วก็ให้บอทแบบให้ AI มันช่วยวิ่งด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็เป็นแบบ AI หน่อยนะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยคือใช้ปุ่ม dash ปุ่มเดียวเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับ เออเป็น manual ของผมเลย โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการตั้งค่านะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมนะสำหรับหลาย ๆ คนนะทั้งมือใหม่และมือเก่านะครับ เออ ก็ไปแล้วนะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube พ่อใหญ่บูม Channel นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจพ่อใหญ่บูมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ไปแล้วนะครับ เออ โชคดีมีชัย โชคชัยมีวัวนะครับ อันนี้สโลแกนไง ไปละไป เจอคลิปหน้าครับ